เมื่อกี้เราดูคนวิ่งเยอะสุดไปแล้วสามคนทีนี้มาจับผิดคนที่วิ่งน้อยที่สุดของในเกมหนองบัวพิชยะกัน
คุณผู้ชมครับตามแอดมากันนะครับ เดี๋ยวแอดจะพาคุณผู้ชมมาถามโค้ชพีโค้ชฟิตเนสของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับว่าในเกมที่เราบุกเยือนหนองบัวพิชยะที่ผ่านมานะใครที่มีการเคลื่อนที่มีการวิ่งมากที่สุดในทีมนะครับถึงแม้ว่าเราจะเล่นเกมรับซะเป็นส่วนใหญ่ในช่วงครึ่งเวลาหลัง แต่ก็เป็นการเล่นเกมรับที่มีคุณภาพนะครับมีการเคลื่อนที่กันตลอดเวลาเพื่อ mark เกมรุกของทีมหนองบัวพิชยะ และก็พยายามที่จะหาจังหวะในการโต้กลับเพื่อทำประตูนั่นเองเดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่านะครับว่าใครเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดในเกมที่ผ่านมาครับ
ขอดูสถิติโค้ชพีนิดหนึ่งในเกมหนองบัวพิชยะแท็บเล็ตของวีนาเช็คได้นะ
ได้ครับ
ถือว่าเราวิ่งเยอะไหมในเกมที่เราไปเจอหนองบัวพิชยะ
ถ้าเทียบกับเกมอื่นผมว่าน่าจะน่าจะไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แล้วก็บางคนก็ได้มาตรฐานของตัวเองครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ตอนนี้มาตรฐานของทีมเราจะยกขึ้นมาอยู่ที่อย่างต่ำก็คือเก้าโลสิบ
ใช่สถิติมันสามารถฟ้องแล้วเขามาปรับปรุงแก้ไขได้
ใช่ครับ ก็คือเดี๋ยวนี้นักบอลก็สนใจมากขึ้นก็คือดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าพยายามมาถามว่าจบเกมนี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่ อ่า อืม อ๋อ
เทียบกับเกมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วก็
อ่าอ่า
เทียบจากเอ่อฟอร์มการเล่นของตัวเองก็คือมันต้องวัดมันต้องวัดหลายๆอย่าง
อ่า อ่ะมาละ
ครับคนที่มาตรฐานก็จะเป็นเคนที่ลงเต็มเกม
พิชาอุทาเล่นเต็มเกม
ก็จะวิ่งเกือบเกือบสิบเอ็ดโล
วิ่งสิบเอ็ดโล
ครับวิ่งเกือบสิบเอ็ดโล
อือหือขนาดเรารับเยอะมากเลยนะอืม
มิดฟิลด์เราจะวิ่งเยอะอยู่แล้วเตอร์ก็ประมาณเก้าโลอะไรอย่างเงี้ย
ลองมาก็เป็นวีระเทพวิ่งไปเก้าโล
ใช่ครับแต่ว่าวีระเทพน่าจะถ้าจำไม่ผิดเขาน่าจะเปลี่ยนออกตอนประมาณห้าห้าหกนาทีสุดท้ายส่วนใหญ่เกมในบ้านเราจะวิ่งเยอะเพราะว่าเราจะพยายามที่จะเล่นบอลเกมเกมลุกอะไรเงี้ยก็จะจะมีสิบโลไม่ต่ำกว่าสามถึงสี่ถึงห้าคนอะไรเงี้ยด้วยตำแหน่ง
อืม อืม เกมบุกเกมบุก เออเดี๋ยวนี้แบบเลเวลวิ่งเยอะกันขึ้นนะ
ก็ก็เยอะถ้าเทียบกับสองปีสองปีก่อนผมว่าก็น้องๆน้องๆ
อืม
วิ่งกันเยอะแล้วก็ ถ้าเทียบด้วย ปีนี้นักเตะเจ็บน้อยด้วย
เออ เออก็ต้องชื่นชมฟิตเนสลูคัสวิ่งไปเก้า
ลูลูคัสใช่หนึ่งในสามคนที่สามน่าจะเป็นเป็นลูคัส
เออ หนึ่งในสามก็กลายเป็นว่าสามระดับก็คือสามเป็นลูคัส
ใช่ครับอันดับสามน่าจะเป็นลูคัสครับ
สองก็เป็นวีระเทพ
วีระเทพ
แล้วก็หนึ่งเป็นพิชาอุทาที่วิ่ง
ใช่ครับ
เยอะเมื่อกี้เราดูคนวิ่งเยอะสุดไปแล้วสามคนทีนี้มาจับผิดคนที่วิ่งน้อยที่สุดของในเกมหนองบัวพิชยะกัน
แต่ว่ามันดูยากครับเพราะว่าคนที่เล่นเต็มเกมก็คือมิต้าก็เก้าโลสี่ก็ไม่น้อยลูคัสยังเก้าโลเจ็ดอาร์ตก็อาร์ตก็เจ็ดสิบสองนาทีก็วิ่งไปเจ็ดโลเจ็ดโลหนึ่งอะไรประมาณ
อืม อืม อ่าวัฒนากรเจ็ดโลฮะน้อยสุด
นะฮะ ถ้าเทียบครับ
<laughs> วัฒนากรอ๋อแต่เขาโดนเปลี่ยนตัวออกด้วย
แต่ปกติ ใช่ใช่แต่โดนเปลี่ยนตัวออกครับ
อืมมันยังมีข้ออ้างได้
แต่ แต่ส่วนใหญ่เรานอกจากเราดูดูระยะทางแล้วเราดู
อืม
Speed หมายความว่า <coughs> ความเข้มข้นในการ speed อะไรเงี้ยครับบางที
อืมอืม
เราวิ่งสมมติเราวิ่งระยะทางเท่ากันสมมติผมกับพี่วิ่งวิ่ง
อืม อืม
สี่โลเท่ากันแต่มันจะมีอีกค่าตัวหนึ่งที่บอกว่าผมทำงานหนักกว่า
อืม อืม
ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับค่าตัวเนี้ยมันก็จะหมายความว่าผมทำงานหนักกว่าหมายความว่าผม
อืม
speed มากกว่าผมวิ่ง
อืม
เร็วกว่าผมกระโดดมากกว่าผมมีการ
อืม อืม
tackle มากกว่าอะไรเงี้ยเราก็จะต้องดูสองค่า
อืม อืม
หลักๆแล้วก็ดูอาจจะมีดูค่าอื่นประกอบด้วยอะไรเงี้ย
อาร์ตมานี้ก่อนเนอะเมื่อกี้พี่ดูสถิติของโพล่าใครวิ่งน้อยที่สุดในทีมเกมหนองบัวพิชยะ
อ๋อคือผมใช่ไหม
เอ้ารู้ได้ไง <laughs> ทำไมวิ่ง
วิ่งน้อยทั้งแมตช์พี่
ทำไมวิ่งน้อยสุดอ่ะ
หมดครับ วิ่งน้อยยังหมดเลยเนี่ย
เอาดีๆ คนอื่นเขาจะวิ่งอยู่ประมาณแปดถึงเก้าอาร์ตวิ่งไปเจ็ด อ๋อเน้นคุณภาพเกมรับต้องตอบอย่างนี้ดิ
อันนี้หมายถึงรวมทั้งทั้งทุกคนเลยไหมเนี่ย
เออที่ได้ลงสนาม
ก็ผมเปลี่ยนออกไง
เออเนี่ยมีเหตุผลที่ด
เปลี่ยนออกนาทีที่ประมาณเจ็ดหกสิบเจ็ดสิบอะ
ี อ๋อ มันก็เลย
มีคนขำมีคนขำ
<laughs> ใครขับ มันก็เลยวิ่งน้อยกว่าคนอื่น
ใช่ครับส่วนมากมันเล่นแต่เกมรับอะพี่
เออ
ถ้าเล่นเกมรุกอาจจะวิ่งเยอะหน่อย
ใช่ แต่เมื่อกี้ถามโค้ชพีเขาบอกมันไม่ได้วัดผลอะไรมากมายหรอก เพราะมันจะมีช่วงที่จังหวะ speed อะไรเงี้ย อันนั้นมันดูคุณภาพตรงนั้นมากกว่า นะแต่แค่มา
ครับ speed ก็ไม่มีพี่ speed ก็ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
แค่มาแซวขำๆไม่เฉยเมื่อกี้ไล่ดูก็แค่คิดในใจว่าน่าจะอาร์ตป่าวะ ไล่มาไล่มาเอาอาร์ตจริงๆด้วย
ครับทุกคนรู้ครับ
อาถามถามนิดหนึ่งวันนั้นเพื่อนรักเพื่อนรักเพื่อนร้าย
อ๋อ มันมันเอาคืนหรือเปล่าพี่ แต่มันก็แม่นเกินเนาะ
<laughs> เออ
แบบมันจังหวะมันพอดีเลยอะ
หลายคนบอกว่ามันคือการแสดงมันไม่เจ็บจริงหรอก
ตอนแรกผมก็คิดว่าเอ้ยไม่เจ็บหรอกหลังๆมันเจ็บจริงว่ะ
ฮะ
เจ็บตอนนี้ก็ยังแดงเลยพี่
แล้วมันคมไหม
มันไม่คมหรอกพี่แต่มันเหมือนมันมันมันแรงอะแบบมันมันกระแทกเฉยแต่ไม่เป็นไรเลยพี่
อืม เออ ได้ดูคลิปได้ดูภาพช้าแล้วนะ
ดูฮะ
ลองถอยกลับไปดูนะทุกคนเป็นห่วงอาร์ตหมดนะแต่มีซาดอไปดูกลวยไปดูไม่ไม่สนใจบอกว่าอันนั้นบุบหรือเปล่า
เออ อ๋อ
ไปดูกลวยว่าบุบหรือเปล่า
เออผมก็ว่าอยู่ขำขำกันทั้งนั้นเลย
รักอาร์ตมาก โค้ชมาริโอก็ยังหลุดเลยนะ
ไม่รู้ขำจัดอะผมเห็นอยู่ผมมองไม่เห็นแล้วยิ่งดูในภาพช้าเนี่ยโอ้โหชอบใจ
เดี๋ยวเกมหน้าครับกลับไปเยือนบ้านเขาไปขอนแก่นเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูเขาน่าจะวิ่งเยอะกว่าเพื่อนไม่น่าสุดท้ายแล้วล่ะเชื่อ
ไม่น่าได้วิ่งไม่น่าได้ลงไม่น่าได้ลง
<laughs> เออชอบอันนี้แหละโอเค
เอา
thank you ครับ
แหมน้องอาร์ตวัฒนากรสวัสดิ์ละครถึงแม้ว่าจะวิ่งเจ็ดกิโลกว่าๆเท่านั้นแต่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าเขาถูกเปลี่ยนตัวออกนะฮะและที่สำคัญการเจอผู้เล่นเกมรุกที่มีคุณภาพสูงๆอย่างบารอสเทลลี่เอยหรือแฮมิลตันเอยนะฮะอาร์ตต้องรักษาพื้นที่รักษาตำแหน่งของตัวเองก็อาจจะไม่ได้เคลื่อนที่ในระยะไกลสักเท่าไหร่นั่นเองล่ะครับอันนี้ก็เดินมาอำมาแซวน้องเล่นๆนะฮะ <laughs> ไหนๆดูค่าสถิติแล้วนะฮะเดี๋ยวจะรอดูว่าในการ training ในการฝึกซ้อมวันนี้นะครับตัว จี พี เอส Heart Rate ของ Polar เนี่ยของบริษัทวีนานะครับจะโชว์ว่าใครที่มี Quality มีการเคลื่อนที่มีการทำงานที่หนักในช่วงของการ training นั่นเองล่ะครับ
ตอนแรกเราถามในเรื่องของคนวิ่งหนองบัวพิชยะว่ารู้ไปแล้วนะว่าใครได้เยอะสุดทีนี้แอบมาดูตอนฝึกซ้อมบ้าง
ครับ
ตอนนี้ทุกคนติดเอ่อ จี พี เอส ของวีนาหมดทุกคนนะตอนนี้ใครทำงานหนักสุด
นะ ตอนนี้โรชาครับ
อือหือ
โรชาโรชาวิ่งระยะทางอาจจะมากสุดแต่ว่าความเข้มข้นอาจจะมีพวกประเภทแบ็คเช่นต้าอย่างอาร์ตนะครับดูค่าตรงตรงตรงนี้
อือหือ
ต้าอาร์ตแบบ ทำทำงานหนัก
อ่าอันนี้มันมันเรียงตามลงมาใช่ไหมเป็นลูคัสโฮชาเป็นสรวิทย์
เอียง อันนี้อันนี้ผมเรียงตามระยะทางแต่ถ้าเราเราเรียงตรงค่านี้ก็จะเป็นอาจจะเคนตอนนี้
อ๋อ
อัพขึ้นมาที่ทำงานหนัก
อ่าตอนนี้เป็นเคนขึ้นมาทำงานหนักแล้วก็เป็นบอลบุญทวีแล้วเป็นเอี้ยงนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่อันนี้หมายความว่าความเข้มข้นหมายความว่าพวก
อ่าเข้ม
sprint พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
แต่ว่าเราก็ต้องประกอบกับระยะทางใช้สองอย่างสามอย่างรวมกันใช่ใช่ครับ
อ่ามัน จำเป็นมากเลยนะ เนี่ยมันฟ้องหมดทุกคนเลยเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอจบเกมกันทุกคนก็ต้องเดินมาถามใช่ไหม
ก็จะมาถามว่าวันนี้วิ่งเป็นไงแล้วก็ส่วนใหญ่หลักหลักๆเลยก็คือเอาไปคุยกับโค้ชครับว่าวันนี้เราซ้อมด้วยความเข้มข้นขนาดไหนจะได้ปรับในเรื่องของ
อ่า อ่า
ความหนักเบาในการฝึกซ้อม
ต้าแซงขึ้นมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่
เนี่ยต้าแซงขึ้นมาแล้ว
ก็คือมันมันจะสลับตลอด เพราะว่ามันเป็นมันเป็นสดนะครับมันไลฟ์ก็คือ
เออ อ่า
การทำงานแต่ละคนมันไม่ไม่ไม่เท่ากันคนนี้พอทำงานหนักก็ก็คือจะแซงขึ้นมาตลอด
ตอนนี้ก็คือการฝึกซ้อมมันก็ผ่านไปประมาณ
ใช่ประมาณสี่สิบนาที
สี่สิบนาที
ครับ
นะเราก็จะเห็นว่ารู้เลยว่าใครทำงานหนักประมวลทั้งสัปดาห์ได้ไหม
ได้ครับก็คือทำเซิร์ฟสักสัปดาห์แล้วก็มาว่าสัปดาห์นี้ทำงานไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อืม เฮ้ยอย่างนี้จัดสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมันก็สถิติมันก็สามารถช่วยได้
แต่ ใช่ๆแล้วก็มาเทียบ
เออว่าใครฟิตไม่ฟิตแค่ไหน
เทียบเทียบมันเทียบเป็น จะคือเราเอาแมตช์ทั้งซีซั่นมาแล้วก็มาเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบแล้วก็จะดู
อ่า
ดูว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างงี้
เออสมมติก่อนแข่งขาดเท่าไหร่ก็รู้เลยว่าต้องเติมเท่าไหร่
ใชๆๆ
ห่รือบางคนที่ไม่ได้ลงเล่นต้องวิ่งเท่าไหร่ให้เท่าคนที่ลงเล่นใช่ไหม
ใช่ๆ
คนลงเล่นวิ่งสิบเอ็ดโลคนที่ไม่ได้เล่นก็ต้องไปวิ่งตรงนั้นให้ได้
ใช่ๆต้องตามให้ทัน
เออ ช่วยได้เยอะเลยฮะ
ครับ
นี่ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากแฟนคลับเมืองทองยูไนเต็ดก็ต้องยอมรับครับว่าช่วงหลังๆเนี่ยตำแหน่งมิดฟิลด์ของสโมสรเมืองทองทำหน้าที่กันอย่างหนักเลยนะครับมีการเคลื่อนที่กันบ่อยนะฮะแต่หลังๆนี่ก็จะเป็นพิชาอุทราแล้วครับที่วิ่งเนี่ยขึ้นมาแต่ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง เกมประจำเลยละครับรองมาก็จะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์หรือว่าซาดอมีไซเยฟก็อยู่ประมาณนี้นี่แหละครับส่วนกองหลังที่โดดเด่นขึ้นมาก็อย่างที่เห็นกันว่าเป็นลูคัสโฮชาหรือเยสเปอร์นิวโฮมนะฮะก็จะเหลื่อมๆกว่าพวกพี่ต้าสุพรพี่บอลบุญทวีนิดๆนะฮะแต่ค่าเฉลี่ยทุกคนดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยล่ะครับหลายๆเกมวิ่งขึ้นไปแตะ สิบเอ็ด กิโลเมตรเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า คนต่อหนึ่งเกมเลยล่ะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีในการพัฒนาสภาพร่างกายของเราขุนพลกิเลนผยองของเรานั่นเองล่ะครับ
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in Myself in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste, bitch, you can fucking try me. If you wanna hate, bitch, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not fucking likely. I be taking shots.